I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิว เจ้าอะไร เจ้าไซโยก รีวิวเจ้าไซโยกครับ แบบละเอียดเลยวันนี้นะครับ ตอนนี้ช่างเปิ้ลกำลัง ล้างขัดขัดถูๆครับ เราอาจจะพ่นสีแค่สีครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูข้างในก่อนครับ เรา ถอดภายในออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนั้นด้วย นี่ครับ ขัดขัดถูๆแบบจากที่มา เน่าๆ <laughs> เราล้างออกจนแบบ เหมือนรถเก่านอกเลย ล้างออกสะอาดมาก เฮ้ยชบาออกไป โอ้สูงแท้ นี่ครับ โอ้ นี่ รถสภาพหัวนี่ซื้อเก่านอกมานะครับ สภาพดี ก็คือ ซื้อมายังไม่ผุยังไม่อะไรเลยนะครับ เป็น เก่านอกเลย เพราะว่าเป็นกระจกไฟฟ้า นะครับ แล้วจะให้น้องลงน้ำยา ขัดเงา อีกทีหนึ่ง มาทีแรกนี่โอ้โหดำคุณดูช่องแอร์คุณรู้เลยอะ ดำมาก ผมนี่แช่กันแบบ อันนี้เป็นน้ำที่ล้างคอนโซล นะครับ ดูนี่ก็ได้ครับดำไม่ดำเนี่ยดู เนี่ย นะครับ ดำมากจริงๆ อ่ะ แต่ครบหมดนะคอนโซลนะครบหมดทุกอย่าง อ่ะ ข้างบนนี่ก็ต้องเช็ดนี่ เดี๋ยวจะให้เช็ดข้างบนด้วย เช็ดออกผ้าม่านก็ไปซักครับผ้าม่านก็มีนะครับ ซักหมดทุกอย่าง โอ้ยสูงจริงๆ เสร็จไปสร้างเปิ้ล ลากเอาดีๆห้องจะได้พ่นสีแคสซี่ แคสซี่สวยมากครับคันนี้ ก็เขาล้างมาบ้างแล้วแหละเราก็ล้างออกอีกครับดูคราบ เพราะเรามีน้ำยาของเราเราก็ล้างออก มีชุดลำโพงด้วย มีชุดระบบลม นะครับปลั๊กไฟ ครบพร้อมเลยครับ แคสซีสวยครับคันนี้ ไม่บวมเลยนะสวยมาก เหมือนก้านกล้วยเลยครับแคสซี แบก200นี่สมมติบอกสวยๆเลยครับคันนี้ไปแบบนิ่มๆชิวๆเลย ตรงไหนที่พ่นได้ตรงไหนที่ล้างได้ก็ล้างครับตรงไหนล้างไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้ครับเพราะว่า ให้มันมีน้ำมันก็ดีเหมือนกันมันถึงจะได้ไม่เป็นสนิม อันนี้เกียร์กลาง แต่มีคนถามผมว่าเครื่อง P11C เนี่ยเกียร์อะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเกียร์อะไร บางคนก็บอกเกียร์ HO หรืออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเกียร์อะไร มันเป็นเกียร์ของ P11 ไหม มันน่าจะเป็นเกียร์มันแหละ SC สวยครับ ดูช่างของเรา ลงทุนมากครับ แต่งตัวมาอย่างรอ สีกระทะล้อโคตรบาดใจเลยสีเขียว ตอนนี้มีคนมาให้ราคาแล้วนะครับ ขนาดยังไม่เอาไปทำกระบะมีคนมาให้กำไรแล้วครับ 20,000 นะครับ พ่อค้าอยู่แถวชุมพลนั่นแหละ ให้กำไร แต่ก็มีคนมา บอกว่า ผมให้500,000ไป ผมก็เลยบอกว่า ถ้าสภาพนี้500,000นะหาให้ผมสัก2 คันผมจะซื้อ ผมบอกตรงเลย ไม่น่าพูดหรอก เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดกับคุณอย่างเงี้ยคุณก็ไม่พอใจแน่นอนนะ ถ้าเราเป็นพ่อค้าเรารู้กันอยู่แล้วนะ ลดราคาเท่าไหร่เท่าไหร่พูดอย่างเงี้ยมันทำลายน้ำใจกัน อย่าพูดเลยดีกว่า โอ้ ช่างเปิ้ลนี่ลงทุนมากดูถึงขนาดคุกเข่า ลงทุนโพด เปิ้ล บ่ถึงขนาดนั้นดอก เอาแบบล่างตั้งมองเห็นน่ะเห็นหัวบานๆเห็นหัวบานๆวันนี้ล่างสะอาดเลยเขาดิ ขัดแป๊บแล้วลงสีทาสีแบบนี้ โอ้ยเสียนี่ผมตัดออกดีไหมเนี่ย มันใหญ่โพด โอ้ยเสียอะไรจะมาละกักขนาดนี้ มองได้ที่พ่นสีนะเพิ่น ล่างออก ช่างเปิ้ลครับนี่บ้านอยู่ตรงนี้เอง ขยันครับ สู้แดดสู้ฝน มองได้ก็เซ็ตแป๊บออกวันนี้เขาก็ ลงสีเลยพร้อมลงสีเขา ดูไส้กรองอากาศหน่อยสิ ไส้กรองอากาศมีหรือเปล่า เนาะมี กรองอากาศอย่างเอฟเลยใหญ่ โอ้โหต้องถอดไปเป่าแล้วเนี่ย ดูจากอาการแล้วเนี่ย โอ้ มือเดียวไม่ออกเว้ย เอาสวมไว้ก่อน แล้วค่อยถอด ดูจากอาการต้องเป่าครับน่าจะไม่เป่ามาเลยอ่ะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดู สตาร์ทเครื่องก็ได้นะ แต่สตาร์ทก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าติดเกียร์หรือเปล่า รอเสียงลม ตกใจหมดเลย ตอนนี้กำลังปั่นลมอยู่ครับ เสียงปั๊มลมครับ มีแอร์มีอะไรครบพร้อมเลยนะครับคันนี้ ถ้าดึงยกหัวนี่ มันดีดขึ้นแบบอย่างเร็วเลยอ่ะ เว้ย นี่ แสดงว่าเปิดแอร์ไว้อยู่ แอร์ก็ยังทำงานอยู่ ผมว่าเขาน่าจะกลับท่อไอดีหรือเปล่า เนี่ย P11 ปกติท่อไอดีมันน่าจะกลับไปทางเนี้ย ใช่ไหม ทีนี้เขาก็เลยกลับด้านมาใส่อินเตอร์มั้ง เขาแปลงใส่อินเตอร์หรือเปล่าเขาก็เลยกลับด้านท่อไอดีตัวนี้ หัวมันกลับด้านเนี่ย เขาเชื่อม เครื่องยังสวยอยู่เลยครับ ระบบไฟก็ครบพร้อมนะครับ SC สวยครับ FM 227 LD ที่จริงแล้วรถคันนี้แต่เดิมเนี่ยเป็นรถซูโม่ครับ ซูโม่227นะครับยกเครื่องใหม่ นะ ถ้าแปลงอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเทอร์โบนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน ถ้ามีอินเตอร์ก็เทอร์โบแน่นอนนะ กรองอากาศเขาก็เลยกลับด้าน นี่ ใช่จริงๆ เนี่ย ค่อนมาใหม่เลย เหมาะจริงๆเอาไปทำ12 ล้อเนี่ยเอาไปทำเทรลเลอร์ เหมาะมาก อันนี้พลาสติกใต้หัวนี่แกะออกนะครับเพราะว่า พวกเรา ถอดเบาะแล้วก็ถอดตัวยกดำถอดอะไรออกครับก็เลยจะ เอาประกอบใส่คืนอยู่ ถอดออกก่อนครับ เพิ่มลบแป๊บเลยเพิ่ม ลงมาสิ ลงอีกจักรอบนะ ลงแฟบอีกจักรอบนะ ลงแท็กซี่ล่ะมองเขาที่พ่นน่ะ หรือไม่พ่นวะ มันก็สวยอยู่นะแท็กซี่อ่ะ ก็ให้เสียขาด เดี๋ยวผมจะเอาตลับเมตรมาวัด อันนี้ดู วัดช่วงล้อให้ดูครับ ดูเอาตลับเมตรได้ดู ปิดเทปน้ำปิดเทปน้ำ ดับเครื่องก่อนครับ พวกแอร์พวกอะไรใช้ได้หมดนะครับแอร์เย็นด้วยครับวันนี้ ถึงจะเป็นรถแปลงมาก็ราคาไม่แรงราคาแค่ 620,000 บาทครับใครสนใจก็มาได้เลยนี่เจ้าไปซื้อนี่ดู กลางอันนี้เลยกลางซื้อนี่เลย จับไว้ กลางตรงนั้นแหละกลางอีกกลางพอดี นั่นแหละ ต้องเอาตรงกลางโบกี้ครับ4 เมตร ไหน4 เมตร 80ครับ4 เมตร 80ช่วงล้อ4 เมตร 80ครับ อ่ะเอาไปไว้ เดี๋ยวแค่ซีกว้างเดี๋ยวให้ดูกัน แค่ซีกว้างเท่าไหร่ อ่ะ แค่ซีกว้าง84เฮ้ยเดี๋ยว มันต้องเอามันเหล็กตัวนี้มันเลย มันต้องเอาตรงขอบมันพอดี ถือไม้ด้วยอ๋ออันนี้มันมีเหล็กอีกนี่หว่า เอาตรงมุมนี่นะมุมพอดีไหมเนี่ยตรงมุมนี้มุมเหล็กนี้ 74 87เหรอ87เหรอ วัดข้างล่างดิดูข้างล่าง ถือไปข้างล่างลอดต่อ ทางนี้ทางนี้ เอาเสมอแค่ซีตัวนอก 84 KC 84นั่นน่ะ KC 84มันเป็นเหล็กเสริมออกมาเฉยหรอก อ่ะ เก็บไว้ที่เดิม เสียดู <laughs> เสียดูรัก อันนี้เสียเปิ้ล
โอ้ยืนเสียแล้วครับเพื่อน
<laughs>
ดูสาชีวิตเลย
เปิ้ลครับช่างเปิ้ลแล้วก็ช่างดูข้างในไม่ต้องไปขายมันดอกเปิ้ลขัดแต่ข้างนอก
ผู้ช่วยช่างผู้ช่วยช่างเงินช่าง
ข้างนอกอย่างเดียวข้างนอกก็เฟรมกลางนะ ข้างนอกก็เฟรมกลางมองเขาที่พ่นสีเนี่ยมองเนี่ยมองดูที่เขาเลี้ยวเห็นน่ะ ไอ้ที่พ่นสี
ผู้ช่วยช่างเงินช่างคุณช่างอันนี้ผู้ช่วยช่าง
เอาแหนบเอาหนังน้ำขัดออกเขาที่พ่นสี เดี๋ยวไปดู ช่างดูรักเอา พี่สาวมาตอนนี้ ช่างดูรักกำลัง ขัดภายในครับขัดภายในอะไร พี่สาวแล้วพี่เขยตัวนี้ นี่ครับผมยัง ใหม่ๆอยู่เลยนี่ ได้เหยียบได้เหยียบเลย สบาย นี่ครับ มีตรงเนี้ยซักไม่ออก แต่ที่อื่นออกหมดครับสะอาดหมดเลย ผมบอกได้เลยนะผมฮีโน่รุ่นเนี้ยสวยมากเนี่ย น่าจะทำพรมแบบนี้มาทั้งหมดเลยรถหกล้อ สวยจริงๆครับ พรมรถรุ่นเนี้ยสวยมากหนาดี นะครับ รถยังสภาพดีนะ เนี่ยสภาพยังดี เพราะว่าหัวเพิ่งจะซื้อมายกใส่เขาบอก กับเครื่อง นะครับ โอเคครับ ก็ ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพาขับลองครับ ก็มียางหน้าเส้นนี้แหละที่ลายมันล้นๆหน่อย นี่เส้นนี้ นะครับ พวกนี้ก็ดีหมดเลย นี่ อันนั้นก็ ยังดีครับ นี่ยางหลัง ยังลึกอยู่ก็มีคู่ข้างหลังคู่นั้น ก็ยังใช้ได้นะ ยังวิ่งได้ ใช้ได้อีกนานเลยแหละ พวกแหนบพวกอะไรไม่มีเบียดนะครับสลักโบกี้ยังดีหมดครับพวกนี้ ใช้ได้หมดเลย ก็คือถ้าใครดูตั้งแต่แรกๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปอันนี้ให้ดูด้วยประกอบไปเลย ดูคลิป ตอนที่มันเป็นรถพ่วงอยู่นะครับมันเป็นรถพ่วง มันจะมีคลิปหนึ่ง นะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป กลับบ้านเราสุโขทัยบ้านเรา
เดี๋ยวผมจะให้ดู ไอเครื่องก่อน ให้ดูไอเครื่องก่อนครับลืม ไอเครื่องยนต์ ผมก็ลืมไปเลย ไม่รู้ว่าเขาทำอันนี้มาเพื่ออะไร เนี่ย มันสวมหลายชั้นเหลือเกิน สงสัยมันจะเป็นตัวต่อมั้งเนี่ย ใช่ไหม มันหลายชั้นมากเลย ไม่มีพุ่งเลยครับ นี่ครับหลังจากที่เราดู รถพ่วงไปแล้วก็ดูช่างดูทำความสะอาดละเอียดมากครับช่างดู ต้องเรียกอาจารย์ดูรัก อาจารย์ดูรัก จักแล้วใครเป็นช่างเขาก็เรียกอาจารย์หมดไหมเป็นอาจารย์ต้องขอมาดู <laughs> ช่างดูครับช่างดู ดูรักดูรักเก็บอันนี้แล้วเช็ดแล้วเก็บไอ้พวกนั้นเล็กไว้ไว้กองนั่นนะของเก่านะ นี่นะพวกนี่ก็เช็ดด้วยกันนี่ เข็มขัดนิรภัยดำๆ เช็ดออกให้สะอาดเลยแล้วก็พอจะเช็ดอันนี้แล้ว หลังคา ข้างบนดำๆอ่ะฉีดอันนี้ใส่เป็นฝอยแล้วก็เช็ดออก โอเคครับ มึงฟังอหย่างเปิ้ล <laughs> ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ